อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ที่กำลังรับชมวิดีโอนี้อยู่นะคะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับคุณครูกะซะนะคะ กับรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/1 ค่ะ ค่ะ ซึ่งในคาบนี้เราก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 นะคะ การบวกและการลบจำนวนนับที่มากกว่า 100,000 และ 0 นะคะ ซึ่งคาบที่แล้วเราได้เรียนไปแล้วในเรื่องของการประมาณผลลัพธ์ของการบวกและก็การลบนะคะ และในวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่อง การหา ตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกและการลบกันนะคะ ค่ะ และเรื่องการหาตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกและการลบในคาบนี้นะคะ เราจะเรียนในกรณีการหาตัวตั้งนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ ในเรื่องนี้กันก่อนนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. เข้าใจวิธีการหาตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์การบวกและการลบ 2. หาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกลบได้ พร้อมทั้งตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบได้นะคะ
การหาตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกและการลบ แบบการหาตัวตั้งนะคะ ซึ่งจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ให้นักเรียนนะคะ พิจารณาประโยคสัญลักษณ์ต่อไปนี้นะคะ มาดูที่อันแรกนะคะ ก็จะเจอกับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ -3 เท่ากับ 7 ซึ่งช่องสี่เหลี่ยมตัวนี้นะคะ มันก็คือตำแหน่งของ ตัวตั้งใช่ไหมคะ แล้วตรงนี้เราจะเรียกว่าตัวลบ แล้วก็สุดท้ายอันนี้เราจะเรียกว่าผลลบหรือผลลัพธ์ก็ได้นะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะครูถามนักเรียนว่าในช่องสี่เหลี่ยมเนี่ยมันคือจำนวนอะไรคะ ซึ่งครูเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะตอบได้นะคะ นั่นก็คือ จำนวนอะไรคะที่ -3 แล้วเท่ากับ 7 นั่นก็คือ 10 นะคะทีนี้ครูถามนักเรียนว่าทราบได้อย่างไรว่ามันคือ 10นักเรียนก็ อาจจะบอกครูว่าครูขาหนูก็เอา7ไปบวกกับ 3 หรือจะเอา 3 บวกกับ 7 ก็จะมีค่าเท่ากับ 10 นะคะ ซึ่ง 10 เนี่ยก็จะเป็นตัวที่อยู่ในช่องสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ ใช่ไหมคะ นักเรียนคิดแบบนี้หรือเปล่าเอ่ย โอเคนะคะ ทีนี้มาดูกันต่อนะคะ ในประโยคสัญลักษณ์ต่อไปอันที่2นะคะ ก็จะเป็นช่องสี่เหลี่ยมบวกด้วย 4 เท่ากับ 9 นะคะ นี่คือตัวตั้งนะคะ ตัวนี้คือตัวบวก แล้วก็จะเป็นผลบวกนะคะ ตัวตั้งหายไปอีกแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้จำนวนอะไรคะ เมื่อบวกกับ 4 แล้วมีค่าเท่ากับ 9 จำนวนอะไรคะที่บวกกับ 4 แล้วเท่ากับ 9 ซึ่งข้อนี้ครูก็เชื่ออีกนะคะว่านักเรียนน่าจะตอบได้ทันทีเลยนะคะ นั่นก็คือ 5 ใช่ไหมคะ5บวก 4 เท่ากับ 9 ถูกไหมคะ แล้วครูถามนักเรียนว่าหาได้อย่างไรคะเราจะหาได้ยังไงคะ นักเรียนก็อาจจะตอบครูว่า ครูครับ ผมก็เอา 9 ไป ลบด้วย 4 ก็จะได้เท่ากับ 5 นั่นเองนะคะ แล้ว 5 ก็คือตัวที่อยู่ในช่องสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ ถูกไหมคะ โอเค ทีนี้ให้นักเรียนลองสังเกตดูนะคะ ให้นักเรียนลองสังเกตดูนะคะว่า ประโยคสัญลักษณ์ที่ครูนำมาเนี่ยทั้งสองอันเนี่ยว่ามีอะไรที่หายไปเหมือนกันคะ นั่นก็คือ ตัวตั้งใช่ไหมคะ ตัวตั้งหายไปทั้งคู่เลยใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาหาตัวไม่ทราบค่าในกรณีที่1นะคะ นั่นก็คือกรณีที่ตัวตั้งหายไปนะคะ ซึ่งให้นักเรียนสังเกตต่อไปอีกนะคะว่าเราใช้วิธีอะไรในการหาคำตอบ เราจะใช้วิธีอะไรในการหาคำตอบคะ ให้นักเรียนลองสังเกตดูนะคะ เรามาดูประโยคสัญลักษณ์ที่1นะคะ ซึ่งเป็นประโยคสัญลักษณ์ของการลบใช่ไหมคะอันนี้คือประโยคสัญลักษณ์ของการลบใช่ไหมคะ แล้วนักเรียนหาตัวตั้งได้อย่างไรคะ นักเรียนหาตัวตั้งโดยนำอะไรคะ นำ3บวกกับ7ใช่ไหมคะ จากลบนักเรียนมาหาโดยการบวก เอาอะไรมาบวกกันก็คือเราจะนำจำนวนที่เหลือทั้งคู่นะคะมาบวกกัน อันนี้คือจำนวนที่เหลือทั้งคู่มาบวกกันนะคะ ก็จะได้คำตอบเป็นตัวตั้งออกมา มาดูอันที่สองนะคะ อันที่สองกันบ้างนะคะ มาดูประโยคสัญลักษณ์ที่สองประโยคสัญลักษณ์เป็นโจทย์ของการบวกนะคะ การบวก แล้วถามว่านักเรียนหาตัวไม่ทราบค่าได้อย่างไร นักเรียนก็จะหาตัวตั้งโดยการนำ มาลบกันใช่ไหมคะ เอาอะไรมาลบกัน ก็จะเอาจำนวนที่เหลือทั้งสองตัวนี้นะคะ มาลบกันใช่ไหมคะ เห็นอะไรไหมคะ ก็จะเห็นว่าถ้าโจทย์เป็นการลบใช่ไหมคะ ถ้าโจทย์เป็นการลบ เราก็จะหาโดยการบวก ถ้าโจทย์เป็นการบวกใช่ไหมคะ เราก็จะหาโดยการ ลบนะคะ ก็คือความสัมพันธ์นะคะ เราจะเรียกว่าความสัมพันธ์ ทีนี้ในกรณีที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ก็คือเราจะหา ตัวตั้งนะคะ เราจะใช้ความสัมพันธ์แบบตรงกันข้ามนะคะ เห็นไหมคะว่าตรงกันข้าม เพราะว่าถ้าโจทย์เป็นการลบ เราจะหาโดยการนำไปบวกนะคะ และถ้าโจทย์เป็นการบวก เราจะหาโดยการนำไปลบนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างอื่นๆกันต่อนะคะ ทีนี้มาดูกันก่อนนะคะว่าการหาตัวไม่ทราบค่าที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ก็คือการหาตัวตั้งที่หายไป ตัวตั้งคืออะไร ตัวตั้งก็คือตัวที่อยู่ข้างหน้าเครื่องหมายบวกหรือเครื่องหมายลบนั่นเองนะคะ ซึ่งเราหาโดยการใช้ความสัมพันธ์แบบตรงกันข้ามนะคะ ทีนี้มันก็จะแบ่งออกเป็น2กรณีย่อยๆนะคะ ก็คือถ้าโจทย์เป็นบวกเราก็จะหาโดยใช้การลบนะคะ หรือถ้าโจทย์เป็นลบเราก็จะหาโดยใช้การบวกนะคะ เห็นไหมคะว่ามันมีความสัมพันธ์กันนะคะ มันมีความสัมพันธ์แบบตรงกันข้ามกันนะคะ ซึ่งโจทย์ที่เราจะเจอในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นการหาตัวตั้งทั้งหมดเลยนะคะ ฉะนั้นวันนี้เราจะได้ใช้แค่ความสัมพันธ์แบบตรงกันข้ามนะคะ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างอื่นๆกันต่อนะคะ ตัวอย่างที่1นะคะ ให้นักเรียนหาจำนวนที่แทนด้วยเครื่องหมายช่องสี่เหลี่ยม แล้วทำให้ประโยคสัญลักษณ์เป็นจริงนะคะ จริงๆแล้วนะคะ ในการแทนตัวไม่ทราบค่านะคะ ไม่จำเป็นจะต้องใช้แค่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะคะ อาจจะเป็นเครื่องหมายสามเหลี่ยม วงกลม หรือสัญลักษณ์อื่นๆก็ได้นะคะ แต่วันนี้คุณครูก็ จะนำเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมาใช้นะคะ เพื่อความสะดวกและง่ายในการเขียนด้วยนะคะ จากโจทย์ข้อนี้นะคะ ตัวอย่างที่ 1 จำนวนอะไรบวกด้วย 1450 เท่ากับ 25,000 ตัวที่เราไม่ทราบค่าก็คือเครื่องหมายสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ ซึ่งอยู่ในตำแหน่งของตัวตั้งนะคะ ทีนี้คุณครูจะมีแผนภาพให้นักเรียนด้วยนะคะ มาดูกันก่อนนะคะว่าจากประโยชน์สัญลักษณ์นี้นะคะ จะเขียนแผนภาพได้อย่างไรนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ คือมีจำนวนใดเมื่อบวกด้วย 1450 จะได้คำตอบเท่ากับ 25,000 อันนี้ก็คือการเขียนแผนภาพนะคะ จากประโยชน์สัญลักษณ์นี้นะคะ ซึ่งตรงนี้คือตัวตั้งนะคะ นี่คือตัวบวกนะคะ ตัวตั้งจะอยู่หน้าเครื่องหมายบวกนะคะ ตัวบวกจะอยู่หลังเครื่องหมายบวก แล้วก็ตัวที่อยู่หลังเครื่องหมายเท่ากับก็จะเป็นผลบวกนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาดูกันนะคะว่าเราจะใช้วิธีอะไรในการหาตัวไม่ทราบค่านะคะ ก่อนอื่นเลยเราได้เรียนรู้ไปในสไลด์ที่แล้วนะคะ ก็คือ ถ้าเราหาตัวตั้งเราจะใช้ความสัมพันธ์แบบตรงกันข้ามใช่ไหมคะ ซึ่งข้อนี้เป็นการบวก ดังนั้นความสัมพันธ์แบบ ตรงกันข้ามเราต้องหาโดยการนำไป ลบกันค่ะ นำอะไรไปลบกันคะ เราก็เอาตัวที่เหลือทั้งสองจำนวนใช่ไหมคะ มาลบกัน ซึ่งการเขียนประโยคสัญลักษณ์ขึ้นมาใหม่นะคะ การลบกันนักเรียนต้องคำนึงนะคะว่าเราจะต้องให้ตัวตั้งเนี่ยมากกว่าตัวลบนะคะ ฉะนั้นมันก็จะได้เป็น 25,000 ลบด้วย 1450 เท่ากับสี่เหลี่ยมนะคะ อันนี้เราก็จะได้ประโยชน์สัญลักษณ์ขึ้นมาใหม่นะคะ ต่อไปเราก็จะนำประโยคสัญลักษณ์อันนี้นะคะ มาหาคำตอบนะคะ เราก็จะนำไปลบกัน ซึ่งเมื่อนำมาลบกันแล้วนะคะ ก็จะได้คำตอบก็คือ 14,550 ซึ่งจำนวนนี้แหละคือจำนวนในช่อง สี่เหลี่ยม มันก็จะไปเป็นจำนวนเดียวกันกับจำนวนข้างบนนี้นะคะ แล้วจำนวนนี้ก็จะเป็นจำนวนเดียวกันกับ ตรงนี้นะคะ ซึ่งก็คือจำนวนเดียวกันกับช่องสี่เหลี่ยมในโจทย์เลยนะคะ ที่จริงนะคะ เราก็จะได้คำตอบตั้งแต่บรรทัดนี้แล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการตรวจสอบว่าคำตอบของเราเนี่ยมีความสมเหตุสมผลไหมนะคะ ก็คือเราก็จะนำคำตอบของเรานะคะ ไปแทนในประโยชน์สัญลักษณ์นะคะ นั่นก็คือ 14,550 นะคะ ก็คือคำตอบ ก็คือนำคำตอบมาตรวจนะคะ ดังนั้นเราก็จะได้แล้วนะคะว่า เครื่องหมายสี่เหลี่ยมของเราเนี่ยจะเท่ากับ 14,550 นะคะ เราก็เขียนตอบได้เลยนะคะว่า สี่เหลี่ยมมีค่าเท่ากับ 14,550 นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะในตัวอย่างที่2นะคะ ให้เราหาจำนวนที่แทนด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม แล้วทำให้ประโยคสัญลักษณ์เป็นจริงนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ ซึ่งในข้อนี้เราก็จะได้ว่าช่องสี่เหลี่ยมก็คือแทนด้วยจำนวนที่เราไม่ทราบค่านะคะ เมื่อลบด้วย 15,000 จะมีค่าเท่ากับ 352,000 นะคะ ขั้นแรกคุณครูก็จะมีแผนภาพให้นักเรียนดูนะคะ เราก็จะมีจำนวนอยู่จำนวนหนึ่งนะคะ นั่นก็คือจากช่องสี่เหลี่ยมนี้เองนะคะ เมื่อเรานำ 15,000 เนี่ยไปลบออกฉะนั้นในช่องสีเขียวนะคะ ก็จะเหลือ 352,200 นะคะ ซึ่งอันนี้จะเป็นตัวตั้งนะคะ ตัวที่เราไม่ทราบค่านะคะ ก็คือตัวตั้ง อันนี้คือตัวลบนะคะ ตรงสีเขียวก็คือผลลบนะคะ เช่นเดียวกันนะคะ ตัวตั้งหายไป ดังนั้นเราจะใช้ความสัมพันธ์แบบตรงกันข้ามนะคะ ตรงกันข้ามในข้อนี้โจทย์เป็นการลบ ถ้าโจทย์เป็นการลบตรงกันข้ามก็คือเราจะต้องนำไปบวกนะคะ โจทย์การลบเราจะหาโดยการเอาอะไรมาบวกกันคะ เราก็จะนำจำนวนที่เราทราบอยู่แล้วนะคะ มาบวกกันก็คือ 15,000 กับ 352,200 นะคะ แล้วนำมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้เลยนะคะ ก็จะได้ดังนี้ ก็จะได้ดังนี้นะคะ 352,200 บวก 15,000 เท่ากับสี่เหลี่ยมนะคะ ซึ่งการบวกกันเราไม่จำเป็นนะคะ ว่าจะต้องเอาตัวมากหรือตัวน้อยขึ้นก่อนนะคะ เราเอาตัวไหนขึ้นก่อนก็ได้นะคะ ต่อไปเราก็นำมาบวกกันเลยนะคะ เมื่อหาผลบวกแล้วนะคะ คุณครูก็ได้บวกกันแล้วนะคะ ก็จะเท่ากับ เมื่อเรานำมาบวกกันคำตอบที่ได้คือ 367,200 นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้เราก็ได้คำตอบแล้วนะคะ เป็นตัวตั้งที่หายไปนั่นเองนะคะ ทีนี้เราก็ต้องมีการตรวจสอบนะคะ เราก็จะนำคำตอบที่เราได้เนี่ยไปแทนค่าในประโยคสัญลักษณ์ในโจทย์นะคะ ซึ่งเราจะนำไปแทนค่าเราจะนำไปแทนค่าในนี้นะคะ เมื่อแทนค่าแล้วเราหาคำตอบออกมา ถ้าคำตอบตรงกันกับโจทย์ แสดงว่าคำตอบที่เราหาเนี่ยถูกต้องนะคะ ซึ่งคำตอบในข้อนี้ครูตรวจสอบแล้วว่าเท่ากัน ก็แสดงว่าถูกต้องนะคะ เมื่อได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถสรุปได้เลยนะคะว่าช่องสี่เหลี่ยมของเราเนี่ย ของเราตัวนี้ตัวเลขที่หายไปก็จะมีค่าเท่ากับ 367,200 นะคะ เราก็มาเขียนตอบได้เลยนะคะ ก็คือ สี่เหลี่ยมมีค่าเท่ากับ 367,200 นะคะ วันนี้เราก็จะมาสรุปบทเรียนกันเลยนะคะ การหาตัวไม่ทราบค่าที่เราได้เรียนไปในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเพียงกรณีใหญ่ๆหนึ่งกรณีนะคะ จริงๆแล้วก็จะมีอีกหนึ่งกรณี เดี๋ยวเราไว้เรียนในคาบต่อไปนะคะ คือการหาตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกและการลบ เราจะใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบมาช่วยในการหาคำตอบนะคะ ซึ่งวันนี้เราเรียนไปในกรณีที่1นะคะ ก็คือ การหาตัวตั้งที่หายไป หาโดยการใช้ความสัมพันธ์แบบตรงกันข้ามนะคะ ตรงกันข้ามยังไงก็คือ ถ้าประโยคสัญลักษณ์ของนักเรียน ตัวตั้งหายไปเป็นโจทย์ของการบวก เราก็จะหาโดยใช้การลบนะคะ เอาอะไรไปลบกันก็คือเอาจำนวนที่นักเรียนเห็นอยู่2จำนวนที่เหลือนะคะ มาลบกัน โดยเราจะเอาตัวมากกว่าตั้งนะคะ ลบด้วยจำนวนที่น้อยกว่านะคะ ในกรณีที่2นะคะ โจทย์ของการลบถ้าโจทย์ของการลบเราจะหาโดยใช้การบวกนะคะ เรานำมาบวกกันนะคะ ก็คือเอาจำนวนที่นักเรียน เห็นอยู่2จำนวนนะคะที่เหลือเนี่ยมาบวกกันนะคะ การบวกเราสามารถบวกกันได้เลยนะคะ ก็จะได้คำตอบของตัวตั้งที่หายไปนั่นเองนะคะ
และสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีการบ้านนะคะ เพื่อเป็นการทดสอบความรู้ความเข้าใจที่นักเรียนได้เรียนในเนื้อหาวันนี้นะคะ โดยการบ้านเนี่ยคุณครูให้ทำโจทย์ 5 ข้อนะคะ ให้ลอกโจทย์ลงในสมุด แล้วก็แสดงวิธีทำตามตัวอย่างของครูเลยนะคะ ตามตัวอย่างที่คุณครูทำให้ดูเมื่อกี้นี้นะคะ 2 ข้อนะคะ แล้วครูก็จะมีตัวอย่างให้ดูอีกในหน้าถัดไปนะคะ ซึ่งนักเรียนไม่ต้องวาดแผนภาพนะคะ ให้นักเรียนสามารถแสดงวิธีทำหาคำตอบได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างการบ้านกันนะคะ ตัวอย่างของการบ้านนะคะ ให้นักเรียนทำลงในสมุดทั้งหมด 5 ข้อนะคะ ลอกโจทย์แสดงวิธีทำตามนี้เลยนะคะ แล้วก็เขียนตอบ เสร็จ 1 ข้อก็ขีดเส้นใต้ 1 ข้อให้เรียบร้อยนะคะทำไปเรื่อยๆให้ครบ 5 ข้อเลยนะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้คุณครูก็ขอฝากเรื่องการบ้านนะคะ แล้วก็งานต่างๆ วิชาอื่นๆที่นักเรียนยังค้างอยู่นะคะ ให้นักเรียนเคลียร์งานให้เสร็จนะคะ อย่าค้างงานนะคะ เพราะว่าถ้านักเรียนไม่ทำวันนี้ พรุ่งนี้นักเรียนก็ไม่ทำ งานก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ เหมือนสุภาษิต ประโยคหนึ่งที่เขาว่าดินพอกหางหมูนะคะถ้านักเรียนสะสมงานเยอะๆนะคะ นักเรียนก็จะทำไม่ทันใช่ไหมคะ นักเรียนก็จะเรียนไม่ทันเพื่อนก็จะไม่มีคะแนนด้วยนะคะ คุณครูก็ขอฝากตรงนี้ไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของคาบวิชาคณิตศาสตร์แล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ